ตั้งแต่จำความได้ ผมรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอไม่เคยเหนื่อย ไม่เคยหิว ไม่เคยง่วง ไม่เคยท้อแท้ หรือแม้แต่จะปริปากบ่น และก็ยังสัญญาว่าจะอยู่ดูแลผมตลอดไป เธอคือแม่ของผมเองครับ ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมา แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผมมาโดยตลอด แม่เคยบอกผมว่า ผมคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่ แล้ววันหนึ่ง แม่ชวนให้ผมบวช เพราะแม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของพระลูกชายสักครั้ง
น้องหนึ่งปิดเทอมนี้บวชให้แม่นะครับเนาะ
คุณว่าผมจะปฏิเสธแม่ไหม
ขอให้โยมแม่มีความสุขมากๆนะ
ให้ปิดเทอมครั้งนี้เป็นวันสำคัญที่แม่รอคอย ติดต่อสอบถามได้ที่ 02 831 1234